เอ้ยสวัสดีครับผมอยู่กับเราสองคนในช่อง
ยัยตัวเล็ก channel
วันนี้นะฮะวันนี้เราจะมาทำอะไร
นี่เราจะมาทำไข่ไข่กุ้งเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เรามาทำสีผม
เดี๋ยววันนี้ผมจะเปลี่ยนสีผมครั้งแรกในชีวิตเลยยังไม่เคยทำเลย สีที่จะทำวันนี้ก็เป็นสี สีเทา
สีเทา
นี่ อันนี้คือสีเทา แล้วก็อันนี้เป็นสีอ่อนก่อน สีอ่อนเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการฟอกผมก่อนให้ผมมันเปลี่ยนระดับ
เอาไปแช่ตู้เย็น
ให้ระดับมันลงก่อนแล้วก็แล้วเดี๋ยวเราจะเอาสีเทา
อืม
อันเนี้ยประมาณ สามสี่ รอบ เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะอ่อนลงเท่าไหร่ แล้วก็จะได้ใช้สีเทาตอนไหนนะฮะ ไปเริ่ม เริ่มผสมกันก่อนเลย
อ่ะผสมสีก่อน
อันนี้ขั้นตอนแรกนะฮะ เดี๋ยวเราผสมกัน ผสมนี่ก่อน นี่นะฮะ ช่างทำผม
ยุมหัว
มีเด็กดื้อกับ
ยุม
เด็กดื้อกับเด็กน้อย
เออยุมหัว
เหมือนเล่นอะไรกันไม่รู้บนหัวเนี่ย ซึมซ้ำซึมซ้ำซึมซ้ำ
สีทองอีกสีหนึง
รอเท่าไหร่นะรอยี่สิบนาทีถึงสามสิบนาที
ใช่ค่ะสิบนาที ทิ้งไว้ก่อนดูนาฬิกา สามสิบนาที
ผมเริ่มเปลี่ยนแล้วเป็นสีอะไรเนี่ย
สีทองมะ
ทำสีนี้ดีไหม
เหมือนเทพพิทักษ์เหรอ
<laughs> พี่ทำทำ ทำสีอะไรทำสีนี้เดี๋ยวทำสีนี้เดี๋ยวไปล้างทำสีนี้
เดี๋ยวทำสีเทาเดี๋ยวเดี๋ยวไปล้างห้ามห้ามสระยาสระผมนะหายหมดเลยนะ
เดี๋ยวนี่ครับผมเป็นไงสีนี้เท่ไหมเอาสีนี้ดีไหม
ไม่เอาเหมือนเทพพิทักษ์
เทพพิทักษ์มึงทำยังไง
ทำไงอ่ะ
เออแล้วเดี๋ยวผสมสีต่อไปสีเทาฮะนี่
ไม่น่าพอน่าจะประมาณนี้
อ่ะ
เสียงเข้า
ถือไว้ สองมาแล้วทุกคนผสมสีเรียบร้อยแล้วฮะจากสีนี้จะกลายเป็นสีเทา มา เริ่มเลยครับผม อันนี้คือช่างทำผม ส่วนตัว
เยอะ อ่ะ
เดี๋ยวให้ค่าจ้างเป็นลูกอมสองเม็ด
ของพี่ไปหยุมหยุม ไปกลับบ้าน
เดี๋ยวให้ค่าจ้างเป็นลูกอมสองเม็ด เรียบร้อยแล้ว ตัวเป็นสีเทาไหม
เดี๋ยวก็เป็นสีเทาแหละ
ไม่ฮะไม่
อ๋อ
ต้องรอดูครับผม Let's go
A few moments later.
หลังจากทำสีเสร็จแล้ว ตอนแรกตั้งใจจะเอาสีเทา แต่นี้มันกลายเป็นสี สีทองแบบ แบบทองทองไงอะตัว
ทองน้ำตาลไง
ทองน้ำตาลเหรอ
ใช่
กลายเป็นสีนี้ไปแล้วฮะ ก็ไม่เป็นไรครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ไปรอชมคลิปต่อไป อันนี้คือคลิปต่อไป รอดูครับ นี่นี่ครับ นี่คือสีผมที่ได้จากการทำสีผม จากการให้เด็กดื้อทำให้ เป็นไงบ้าง เหมือนพักเลย
พักอะไร
ผักกาด
เออ
เฮ้ ไม่ใช่พักซอจุนนะ เหมือนผักกาดเลย
เออผักกาดดอง